ปืนที่ฉันตามหา มาแสนนานหวัดดีเจ้าเขียวหวัดดี Zymbols ไปไงมาไงไม่มาจอดอยู่นี่โอ้เจออีกคันแล้วเฮ้ยคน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 โอ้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 มึงยิงกูยืนขึ้นเลยเนี่ยอยู่ในปาร์ตี้ร้อนยางกับไฟเยอร์เฮ้ย มีคนมา รถเฮ้ยรถกระบะ หวัดดี Good evening
เงียบ สงสัยไม่ช็อต เงียบตายยังวะ นอนละตายยังวะ ใครต้องขึ้นชื่อสิ โอเคเยี่ยม พี่เอาไปเคลียร์ของ จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับเราจะมายิงคน ที่เอ่อไงไม่รู้ ว่าอ้าว ศพ ศพไปไหนอะ ศพไปไหนอะ มีเสียงแมงวันแต่ศพหาย Oh my fucking god เหมือนตอนกลางเอาผีกัด เฮ้ย เฮ้ยผีดำดินเอ้ยเหมือนตอนกลางวันเลยไอ้ศพไอ้ตอนตัวตอนกลางวันนั้นก็ศพหาย แต่ขออนุญาตหลบผีไปแปะโกเต็กปั๊บ ประจำเดือนมาไม่ปกติ ใช้ยาหน้าตาหมอมีแก้ฝีแก้หิด เยี่ยม โอเค ขอฮิตแพ็กสักอันหนึ่งนะ ก็หลังจากเคลียร์ซอมบี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอตัว ไปขับรถเล่นรถที่เรา ทำการเอ่อปล้นสะดมมาเมื่อสักครู่นี้ ขอ อยากได้โรเตอร์คอปเตอร์ เพื่อเจอเฮลิคอปเตอร์แล้วจะได้ขับเล่นได้ ทำไมเก็บไม่ได้ล่ะ อากาศหนาวแบบนี้ก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ก็เป็นหวัดกันงอมแงม อืม จินพาร์ทขออีกอันหนึ่ง ห้า แล้วบันไดนี้มันขึ้นยังไงล่ะ อ่าฮะเยี่ยมเฮ้ยผี เจลูกเอออย่าพึ่งอ้า ขึ้นมาปะวะ โอเค เยี่ยม มันไม่ขึ้นมาใช่ไหม นี่ไงโรเตอร์คอปเตอร์ ก็บ้านเมืองนี้เนี่ย ก็มีเอ่อ rotter assembly drop อยู่ตามพื้นนะครับ ก็เป็นอะไรที่ make sense สุดๆ นะ แล้วลงยังไงล่ะ อ่า เดี๋ยวเอ้ย อะไรวะ เฮ้ย โอ้ย Oh my fucking god หล่นเบย หล่น แค่นี้น็อกเลยเนี่ย ตายไหมวะเนี่ย แล้วผี ผีหวังว่าผีคงไม่เห็นนะ โอ้ สวยซ้ำสวยซ้อน สวยยูแมส มันเห็นแล้วหล่นด้วยวะ สวยซ้ำสวยซ้อนโอ้ อือแบนเดจหมดแล้วด้วย มันก็คงจะเป็นปัญหาน่าดูนะ นั่งร้านนี่ หวังว่า อาจจะเป็นนั่งร้านผีสิง Let's go เราควรจะออกจากเมืองนี้กันได้แล้วนะ เราอยู่เมืองนี้กัน เออ มาสองคลิปแล้ว ต่อไปก็ ทำไมเกมมันเงียบๆวะ เสียงรถก็ไม่มี อืมตรงนู้นออกได้เปล่า ตรงนู้นน่าจะออกได้นะ เดี๋ยวรอออกนู้นดีกว่า สงสัยน่าจะเป็นจากเรา เอ่อน็อกดาวน์ไปเมื่อกี้นี้มันทำให้ เสียงเกมมันหายไป เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อ restart ไอ้ก่อเข้าเกมใหม่สักรอบครับ โอ้ ทำไมคนเยอะขนาดนี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย What happened on the earth? คนเยอะขนาดนี้มันก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่อันตรายครับ เพราะว่ามากหน้าหลายตา มีผู้รอดชีวิตมากก็ปัญหามาก เราผู้เล่นมือใหม่ก็ไม่แนะนำให้เล่นเซิร์ฟคนเยอะขนาดนี้ครับ แต่คนต้องการความตื่นเต้นเร้าใจ การเล่นคนเยอะขนาดนี้ก็ เป็นอะไรที่ มันนะครับ ตอนนี้เราจะไปไหนกัน เอ้ย มีคน มีคนอีกแล้วเหรอ นี่ กูเจอคน เล่นเกม นี่มา วันเดียวเจอคนกี่รอบแล้วเนี่ย อืม มีรถจอดอยู่ครับรถมันเปิดไฟอยู่ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่าแต่ไม่เห็นผีเหมือนกันนะ เฮ้ยผีเฮ้ย บนหอบนหอบนหอ ขึ้นไปบนหอ นั่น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 มันขึ้นไปข้างบน เอ้าผีนี่หวะ เช็คแล้วก็ไม่น่าจะมีคนครับขออนุญาตเช็ครถ โอ้ม โห เยี่ยม นี่แหละที่ฉันต้องการ ทิ้งรถกระบะแม่งแล้วนั่นเนี่ย Let's go ไปกันต่อได้เลยพวก น้ำมันจะหมดแล้วเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันหน่อยนะ ตรงนี้ไม่น่ามีคน ไม่มีซอมบี้ก็อาจจะไม่มีคนอยู่นั่นไงถังน้ำมัน อ่า เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล อาจจะต้องใช้โทนนะครับ เอ่อวิธีการเติมน้ำมันนะครับ วิธีการเติมน้ำมันที่เอ่อ จะรวดเร็วนะครับสังเกต จอดรถใกล้ๆถังไว้นะครับแล้วก็นี่ refuel แล้วก็ fill ในขณะที่มันยัง action อยู่เราสามารถเอ่อ สั่งการ action ไปได้เรื่อยๆครับ มัน นี่มันก็จะเร็วกว่า เร็วกว่าวิ่งไปวิ่งมาฮะ refuel fill นี่แล้วก็ refuel แล้วก็ fill นี่แล้วก็ refuel อย่างนี้ อ่าก็จะเติมน้ำมันได้รวดเร็วกว่าเต็มแล้วมั้ง เต็มแล้วล่ะ โอเคเต็มแล้ว เดินทางกันต่อได้เลยสหาย เมื่อกี้ถ้าผมเดาไม่ผิด มันมี ghillie suit อยู่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนไปใส่ ghillie suit นะขออนุญาตเสริมหล่อ เออเป็นไรวะ แค่เปลี่ยนชุดนี้มึงร้อง ร้องยังก็โดน เปิดซิง ร้องยังก็โดนระเบิดถังขี้ โอเคไปกันต่อ ครับ <laughs> นี่มึงนั่งรถหลังออกมาข้างนอกกันนะ เฮ้ย หมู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  มีหมูครับมีหมู นามาร์กนี่สัตว์ป่านี่เป็นอะไรที่หายากมากเพราะฉะนั้นถ้าเจอแล้วเนี่ยจงเก็บไว้นะครับ รักษาให้ดี นี่ครับเก็บไว้ครับรักษาให้ดีอย่างนี้ ขออนุญาต โอ้ย อ่า อากาศเย็นนี่มันเป็นอะไรที่ ทำร้ายร่างกายสุดๆนะ ผมเข้าใจถึงความหนาวเย็นของนามาร์กได้เลยนะ นี่ข้างหน้าอะไรวะนะ ข้างหน้านั้นมันอะไรเนี่ย What the fuck ลานจอด ยู เอฟ โอ อ้าวเข้าไม่ได้อีก ลานจอด ยู เอฟ โอ <laughs> หรือว่าแท่นบูชายันเอ่อ จะเป็นแท่นบูชายันของ เอ่อซอรอนนะมันเข้าไม่ได้ มีเข้าได้วะ เข้าไม่ได้อีกอ๋อ ไม่น่าจะเข้าได้อะ มีผี อะปิ้วอะปิ้ว อีกอดอยู่ อืมเมนสกาเมทัล สกาเมทัลเอาไว้ซ่อม เฮ เฮลิคอปเตอร์ได้ Now what แล้วไงต่อครับ ขับรถไปเรื่อยๆแล้วกันโดยไม่มีจุดหมาย เจออะไรก็แวะครับ เพื่อความตื่นเต้นในชีวิตและทรัพย์สินนะ อะไรอ่ะ โอ้ my god สี่ร้อยเจ็ดสิบครับ ทำไมมันตกอยู่แถวนี้ครับ มันใช้การได้ปะน่ะ ว่าคงไม่มีคนอยู่แถวนี้นะ มีเจ้าของมันเนี่ย ว่าแม่งเป็นแค่ prop อีกอะ ไม่มีของ drop ด้วย เอออาจจะเป็นแค่ prop แต่ยังดีนะมีของ drop ทำไม มีของ drop ไม่มีผีเลยวะ painkiller กล่องพยาบาล เฮ้ยหรือกล่องปืนวะ อ๋อกล่องพยาบาล พี เค พี ปืนอะไรวะ เกเดต อืม sniper sniper machine gun เนี่ย sniper มันมีกระสุนตั้งร้อยนัดวะ โอเค เก็บไว้ก่อนนะ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน นี่อะไรอ่ะ พี เค เอ็ม ปืนอะไรล่ะ มันใช้กระสุนเดียวกันเลยวะ ร้อยนัดเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อ ทดสอบปืน I am the Terminator จะคันไปไหนแล้ว นี่ตูดขาดนี่นี่นี่ตูดขาดเอายังไม่ตาย ร้องอะไรกันเยอะแยะเนี่ยโอ้โหนี่ได้ข่าวว่ามาทอดผ้าป่าสามัคคี อืมอืมยังไม่หมดยังยังทางขวาก็มีเหรอทางขวาก็มีเหรอทางขวาก็มีเหรอ เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งโอ้เยอะเยอะเยอะเอ้ยเอ้ยนี่ ไข่นี่ นอนนอน นอนกระสุนปักเข่ากันเลยทีเดียว ทางขวาหมดยังแล้วนะเอ้ยทางซ้ายก็มีเหรอ โอ้โห เราก็ขึ้นรถหลัง ก็อย่างที่บอกครับเราก็จะขับไปเรื่อยๆนะ มีอะไรน่าสนใจเราก็จะแวะโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องมีจุดหมายนะครับ เราก็ไปด้วย ไปด้วยสัญชาตญาณครับ สายท่านหนึ่งบอกไว้นะครับว่าเราต้องเชื่อสัญชาตญาณนะ บนยอดเขามันต้องมีอะไรสักอย่างจริงๆนี่นี่มีทางมีทาง คนเราย่อมมีหนทางเสมอ อันนะ นี่มันอะไรวะเนี่ยมีบาลักด้วย เฮ้ยมีนี่ด้วยอะไรวะเขาเรียกอะไรนะ ไอ้จอจอเฮลิคอปเตอร์ โอ้โหเยี่ยม อ่าเยี่ยม มันช่างเด่นซะจริงๆแล้วมันจะวิ่งหาอะไรอีกละ โอ้ สูงดีนะ ดีกุดอีฟเอานอนดิ อืมวิ่งวิ่ง น่าจะ ขึ้นไม่ได้ ใช่ไหมขึ้นไม่ได้ใช่ไหม ข้างหน้ามีบาลักเดี๋ยวขออนุญาตเช็คบาลักก่อนนะ อืม มันช่างมืดซะจริงๆมืดไม่เห็นแม้กระทั่งลายมือตัวเอง เอ เค เอ็ม เฮ้ยอย่าเยอะลูกอย่าเยอะอย่าเยอะ อย่าเยอะกับพี่นะ อย่าเยอะกับพี่นะ พี่ไม่ชอบนะ เดี๋ยวรู้เลยนะเดี๋ยว เดี๋ยวรู้เลยรู้เลยอย่างเงี้ยอย่าเยอะกับพี่นะ อย่าให้เจอตัวนะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว รู้เลยอ่ะเอาโอ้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  เอ้ยเอ้ย ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็น อืมเยี่ยม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้เออเออเอ๊ะ อืม มันมืดขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ เยี่ยม โอ้ยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกเหรอยังมีอีกเหรอโอ้ โอ้ แม่งกัดกูซะเหน็บแดกมือกูแล้วเนี่ย จะเข้ามาทำไมเยอะแยะเนี่ย แถวนี้ไม่มี เค เอฟ ซี นะเว้ย อืม ขออภัยท่านผู้ชมนะครับก็ หวัดติดงอมแงมแต่ก็ยังมี เวลามานั่ง เล่นเกมอีกครับ เฮ้ยขอแสงสักหน่อยเถอะ มองอะไรไม่เห็นละความมืดมิด อยู่ตรงนี้ ไม่มีแสงดาวสักดวงไม่เห็นแสงเดือน ดวงไหน เออ เออเยี่ยมไม่มีอะไรเลย แม็กซ์ตาเน็กเก็บไว้ข้างใน เอ้ย มึง เดินเล่นอะไรอยู่ข้างนอกมันไม่ใช่เวลาอากาศก็เย็น ตายซะเถอะจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะ อืม จี สามสิบสี่ นี่แหละ ที่ฉันต้องการ เอ็ม โฟร์ เอ วัน พอแล้ว เฮ้ย ยังจะมาอีกเหรอ เฮ้ย ตอนนี้เราก็เอ่อถล่มค่ายทหารไปเรียบร้อยแล้ว พอได้แล้วสำหรับ วันนี้นะ อืมหนาวไปหมดแล้วเนี่ยหนาวทั้งทั้งคนเล่นหนาวทั้ง คนในเกมโอ้เยี่ยม นี่คืออะไรล่ะ เฮ้ยไม่มีอะไรน่าสนใจเลย แล้วนี่มัน ข้างบนนี่มีอะไรล่ะ พี ดี ดับเบิลยู โอ้ good job เอ๊ะ อย่ามา อย่ามา เก่งกับพี่นะอย่ามาเก่งกับพี่นะ พี่ไม่ชอบนะ อืม รถนี่ ดักควายอืมกูว่าแล้ว เอ้ยข้างนอกข้างนอกข้างนอก นี่อะไรล่ะ ขอกินน้ำสักขวดเถอะเอ้ยสักกระป๋องเถอะ อืม เออ มีแพ็กโอเค กูดเอาเก็บไปก่อน ชิมไรไม่ต้องการแล้วเดี๋ยวไป โอเค ข้างบนมีอะไรเอ่ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โอ้ my god oh my god oh my god what what the fuck what the oh oh get away from me get away from me what you oh ah oh eh fuck you ตัวเหี้ยอะไรอะตัวเหี้ยอะไรอะ ตัวอะไรอะเมื่อกี้เนี้ย โอ้ย แม่ง โอ้ โอ้โหนี่ยังจะร้องอีกเหรอ เชี่ยเฮีย เฮียเหงื่อแตกเลยเนี่ย โอ้ my god เล่นกูดุ้งเลยเนี่ยเล่นกูดุ้งเลย เอ้ย ตอนนี้กูหยุดวิ่งไม่ได้แล้ว โอ้ยผีมึงยังจะกัดกูอีก อืม เลือดก็ไหล เฮ้ยผีใจเย็นอ๋อ นอน ขออนุญาตแปะ โอ้โอ้ อืม Son of a bitch มึงจะมาอีกเหรอ ตัวอะไรวะ วันนี้มึงขึ้นไม่ได้หรอกรู้แผลแผล โอ้โหเสียง นั่นโอ้ย What the fuck are you อ๋อตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวนี้เหรอ Blood Sucker เอ้ยนอน Son of the fuck เออ มันจะมาอีกเหรอ แม่ง เหน็บแดกมือกูแล้วเนี่ย แม่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตายแล้วใช่ไหม เร็วขอเสียงหน่อย ไอ้ห่าน ใส่กูจะต้อง เออ ไอ้ห่า แม่งกัดกูซะ เลือดกระพริบเลย โอ้ยเล่นกูดุ้งเลย สงสัยเราจะต้อง หมูที่เราฆ่าเมื่อกี้คงจะได้กินแล้วล่ะแต่ต้นไม้แม่งก็ตัดไม่ได้แถวนี้โอ้ you son of a bitch ข้างหน้า ตอนนี้เราคงต้องเอ่อ ขัดต่อปฏิญาณของน้องเนยรักโลกแล้วล่ะคงจะต้องหาต้นไม้ที่ตัด หลังจากวิ่งมานาน ขอเวลาท่านผู้ชมสักครู่นะครับ ขอแวะกินบาร์บีคิวสักหน่อย เยี่ยม คุกเมตเออ สดชื่น อืมเยี่ยม ก็หลังจาก <laughs> วิ่งหนีไอ้ตัวนั้นซะนานนะครับก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะกูลืมรถ สิบล้อไว้ข้างบนนี่หว่า แม่งวิ่งวิ่งตีนแตกครับ <laughs> วิ่งตีนแตกเลยเราลืม อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเสียงปืนอีกแล้ว Oh my fucking god นี่กูหนีเฮ้ย โอ้ มีคอปเตอร์ด้วย เบาๆครับคอปเตอร์ครับ มีคอปเตอร์ครับ เฮ้ยมีคนครับมีคนครับ มีมีกี่คนวะเนี่ย แล้ว รถบรรทุกกูยังอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยมีระเบิดอีกสองลูก เรามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันเถอะ ไฟน์โฮ ควางระเบิดไปแล้ว
君と夏の終わり、将来の夢、大きな希望を忘れない。じゅうねんごのはちがつまた出会えるの信じて、最高の思い出を。